สวัสดีครับผมเล่าเรื่องต้นไม้กับทนายต้นนะครับ วันนี้นะครับพาเพื่อนๆมารู้จักต้นแก้วแคระครับ หลายคนคงรู้จักต้นแก้วแคระนะครับ เพราะเขามีหลายพันธุ์นะครับและเป็นที่นิยมนะครับทำเป็นบอนไซจิ๋วนะครับ หรือนำมาปลูกประดับนะครับ ให้ความร่มรื่นสวยงามนะครับ แก้วแคระเนี่ยครับอยู่กับความเชื่อของคนไทยมาแต่โบราณแล้วนะครับ ซึ่งเชื่อกันว่านะครับ บ้านใดปลูกต้นแก้วไว้ประจำบ้านนะครับ จะทำให้คนในบ้านมีความดีมีคุณค่าสูงคำว่าแก้วนั้นหมายถึงสิ่งที่ดีนะครับ มีคุณค่าสูงนะครับ เป็นที่นับถือบูชาของคนทั่วไป จึงถือเป็นไม้มงคลประเภทหนึ่งเนี่ยนะครับ ที่คนนิยมกันเลยนะครับ ดังนั้นนะครับในแต่ละบ้านนะครับ มักจะมีการปลูกและดูแลต้นแก้วไว้หน้าบ้านนั่นเองนะครับ แต่การดูแลต้นแก้วต้นนี้นะครับ ก็ไม่ใช่ง่ายนะครับสำหรับต้นแก้วต้นนี้เนี่ยนะครับ เขาเป็นไม้ที่ต้องการแดดครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่มีแดดหรือแดดน้อยนะครับ โอกาสที่ใบข้างในจะเหลืองเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับผมแต่นะครับแน่นอนแหละครับพอเขาเลี้ยงยากสักนิดแต่ความสวยงามของเขาเนี่ยก็มากจริงๆนะครับ มากพอที่เรานะครับจะอยากประคบประหงมเขาจริงๆนะครับสำหรับต้นนี้นะครับผมได้มาเนี่ยนะครับ หลังจากได้มาเนี่ยครับนอกจากนะครับเปลี่ยนดินนะครับ เปลี่ยนกระถางนะครับแล้วก็นะครับจัดทรงนะครับ แต่ต้นแก้วแคระส่วนใหญ่เราจะไม่เล็มเยอะมากนะครับ จะค่อยๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ตรงที่เราตัดเนี่ยครับมันจะนะครับเป็นรอยเหมือนถูกตัดอาจจะไม่สวยครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆนะครับ บางจุดบางตำแหน่งเพื่อทรงไว้ซึ่งทรงที่น่ารักนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับแก้วแคระต้นนี้ครับ
นะครับเพื่อนๆอาจจะจำกันได้นะครับ ว่าต้นแก้วแคระต้นนี้นะครับ มีคนจับจองไปแล้วนะครับ ก่อนที่นะครับผมจะส่งให้กับผู้ที่จับจองนะครับ ผมก็ได้จัดทรงใหม่อีกเล็กน้อยนะครับ อาจจะมีร่องรอยของการจัดทรงอยู่นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวพอเขาแตกมาเนี่ยก็เจาะ นะครับปิดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่คนนี่รักในแก้วแคระนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับ เวลาที่ซื้อต้นแก้วแคระเนี่ยเพื่อนๆต้องเข้าไปดูนะครับ เวลาที่ดูแลเนี่ยเพื่อนๆต้องดูข้างในนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ลักษณะนี้ครับต้องเปิดดูอย่างนี้นะครับ ว่ามีจุดไหนใช่ไหมครับ ที่มันเหลืองหรือเปล่าเวลาเราเลี้ยงนะครับ เพราะต้นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนไหวมากนะครับ บางครั้งเนี่ยครับแดดน้อยเนี่ยข้างในเขาจะเหลืองนะครับ แล้วก็ต้องระวังใบเน่าข้างในด้วย เพราะว่าพุ่มเขาแน่นครับ เวลาพุ่มเขาแน่นเราก็ต้องระวังใบเน่าข้างในนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการดูแลตรงนี้นะครับ อย่างผมเนี่ยครับก่อนที่จะส่งให้กับผู้ที่นะครับเป็นเจ้าของต้นนี้นะครับ ผมก็จะทำความสะอาดก่อนนะครับ ทำความสะอาดลำต้นข้างในนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันค่อนข้างจะโปร่งมากๆนะครับ นี่ขอโทษทีนะครับ เดี๋ยวเพื่อนดูนะ นี่มันโปร่งๆนะครับ นี่นะครับโปร่งๆสักนิดหนึ่งนะครับผมจะพยายามเก็บข้างในให้มันโปร่งๆสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อ ไม่ให้เกิดเชื้อโรคหรือเชื้อรานะครับนี่นะครับ ก็พยายามทำความสะอาดด้วยนะครับก่อนจะส่งไปให้คนที่เขารับไปดูแลต่อนะครับเราก็ทำความสะอาดนะครับข้างในสักนิดหนึ่งนะครับผมก็จะประคบประหงมดูแลสักนิดหนึ่งนะครับเวลาที่ต้นนี้นะครับเนื่องจากเป็นต้นที่เขาต้องการแดดนะเพื่อนๆอย่าลืมนะต้นนี้เขาต้องการแดดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าบ้านไหนไม่มีแดดนี่ก็จะเลี้ยงลำบากครับอย่าไปเลี้ยงเลยดีกว่าครับเดี๋ยวก็จะตายนะครับ เวลาทำความสะอาดอย่างผมบอกครับอย่าลืมนะครับต้องดูนะต้องคอยหมั่นคอยดูว่ามีเหลืองหรือมีเน่าข้างในไหมนะครับ ถ้ามีเหลืองมีเน่าเราก็ต้องเล็มออกนะครับประมาณนี้นะอันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับเดี๋ยวจะส่งให้กับเจ้าของหรือนะครับเพื่อนๆอาจจะใช้อีกหนึ่งวิธีนะครับอย่างผมเนี่ยนะครับเนื่องจากบางต้นเนี่ยนะครับเราพอมีเวลาใช่ไหมครับเราก็อาจจะใช้วิธีการนี้ก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ใช้วิธีการนี้นะให้เพื่อนๆดูนี่เห็นไหมครับเราเนี่ยครับเก็บรายละเอียดกิ่งข้างในเลยนะครับให้ดูโปร่งๆนะครับให้โปร่งๆเห็นไหมครับเพื่อนๆจะสังเกตว่ากิ่งข้างในเนี่ยเขาจะโปร่งมากนะครับเพราะผมเนี่ยเล็มออกนะครับแล้วก็ถือโอกาสนะครับจัดทรงกิ่งด้วยนะครับแล้วก็ ทำความสะอาดข้างในเพื่อนๆจะเห็นว่าค่อนข้างจะขาวนะข้างในเวลาที่ผมทำความสะอาดนะครับบางครั้งก็ถ้าเห็นดำๆเยอะๆก็จะใช้เนี่ยครับน้ำยาผสมสไลด์เบาๆนะครับฉีดเข้าไปเบาๆนะเบาๆนะย้ำว่าเบาๆนะครับแล้วก็ แปรงครับแปรงพวกนี้ออกไปนะครับแปรงอย่างเงี้ยครับแปรงอย่างนี้นะครับ นะครับแต่เน้นว่าเราทำให้เขาโปร่งๆเข้าไว้นะครับนี่ครับเวลาเขาโปร่งๆเข้าไว้เนี่ยโอกาสจะมีใบเหลืองเนี่ยน้อยมากครับเห็นไหมครับนี่ครับไม่มีนะครับเห็นไหมครับสะอาดสะอ้านนะครับก็จะไม่มีนะสำหรับนี่คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่รักในแก้วแคระนะครับถ้าใครรักในแก้วแคระนะครับก็นะครับประคบประหงมดูแลเขานะครับเพราะเขาเป็นต้นที่น่ารักครับอาจจะดูแลยากสักนิดนึงแต่ก็คุ้มค่าในการดูแลนะครับผมไปเจอกันใหม่ครับ
ยังไม่จบนะ มาปิดท้ายกับต้นแก้วหลากสไตล์ของทนายต้นกันนะครับ เป็นไง ถูกใจเป็นไอเดียได้ไหมครับ